รถคันนี้นะฮะใช้งานมา 50,000 โล ป้ายแดงนะฮะ 800,000 กว่าบาทนะฮะวันนี้นะครับในราคามือ 2 429,000 บาท สวัสดีครับกลับมาพบกับผมครับปิ้นโปรรถบ้านรถมือ 2 ถูกและดีกว่าที่คุณคิดปิ้นคอนเฟิร์มครับวันนี้ครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะผมกลับมาพร้อมกับเจ้ารถยนต์อเนกประสงค์ครับแบรนด์ตลาดขายดีมากๆนะฮะและอะไหล่ก็หาง่ายมากๆไม่ต้องกังวลเลยถ้าหากซื้อมือสองไปนะครับใช้ระยะยาวนะครับผมนี่เลยครับเจ้า Vigo แชมป์ครับผมปี 2013 นะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่น 2.5 EP Runner นะครับผมขับ 2 4 ประตู ป้ายแดงนะฮะเปิดตัวในราคาที่ 800,000 กว่าบาทนะฮะวันนี้นะครับในราคามือ 2 เหลือเพียง 429,000 บาทนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาทโอ้โหแอบกระซิบบอกนิดนึงนะครับรถคันนี้นะฮะประวัติศูนย์ทุกระยะใช้งานมา 50,000 โลเท่านั้นเองนะครับผมรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะฮะด้านหน้านะครับกระจังหน้าอย่างที่ทราบกันแล้วครับคือตัวนี้ตัว Minor Change นะครับเขาเรียกกันหน้าแชมป์นะกระจังหน้านี่ดีไซน์ใหม่นะครับ ถัดจากตัว Vigo นี่ก็คือตัวนี้ฮะกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ช่องดักลมกระจังหน้า3ชั้นนะครับผมช่องดักลมต่างๆในกันชนอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะรถคันนี้นะครับ พลาสติกสีดำไม่ซีดไม่จืดเลยนะฮะ ไฟหน้าดีไซน์ใหม่นะครับนี่มีที่เปลี่ยนนะกันชนหน้ากระจังหน้าไฟหน้านะครับผมที่ต่างจาก Vigo นะ ด้านข้างนะครับโป่งขนาดใหญ่เดิมๆจากโรงงานรถคันนี้สีเดิมทุกชิ้นนะครับผม สภาพพลาสติกซุ้มล้อต่างๆอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะส่องดูได้เลยนะครับไม่ฉีกไม่แตกไม่ขาดนะครับล้อแม็กนี่ขอบ18แม็กแต่งนะฮะโคตรดุเลยฮะล้อแม็กสีดำ นี่ครับ แซมด้วยเส้นสีแดงนะฮะโอ้โหดำแดงมันตัดกันอยู่แล้วนะครับรัดด้วยยาง265 60 18นะครับบันไดข้างนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับนี่เป็นอลูมิเนียม สภาพนี่โอเคนะก็มีแบบริ้วรอยการใช้งานอยู่แล้วนะครับแต่ไม่บุบอะไรทั้งสิ้นรถคันนี้นะครับมีริ้วรอยนี่บุบตรงนี้นิดนึงนะครับผมถ้าหากลูกค้าสนใจรถคันนี้แล้วซีเรียสเรื่องรอยพวกนี้เดี๋ยวผมเก็บให้นะครับแต่ที่ผมยังไม่ทำเพราะเห็นรถคันนี้มันเป็นสีเดิมจากโรงงานก็เลยปล่อยไว้สภาพแบบนี้นะครับไม่มีผลต่อการใช้งานอยู่แล้วนะครับกระจกมองข้างนะเป็นแบบโครเมียมนะครับสภาพโครเมียมก็มีริ้วรอยบ้างเพียงเล็กน้อยนะครับนะมีไฟเลี้ยวในตัวอยู่แล้วนะครับจากโรงงานนะครับวัตกาศกันฝนมีมาให้อยู่แล้วนะครับ มือเปิดเป็นแบบโครเมียมสบายใจเรื่องริ้วรอยของมือเปิดได้เลยนะครับสีมันจะไม่กระเทาะแน่นอนครับเพราะเป็นแบบโครเมียมนะกระจกเดิมจาก Toyota ทุกบานนะครับกระจกไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนกระจกใหม่นะฮะ มาดูที่ด้านในนะครับโหมโอ้โหแผงประตูเนี่ยฮะรถมันใช้งานมาน้อยนะสภาพมันฟ้องครับผมแผงประตูนี่เต่งตึงมากนะครับสภาพหนังสภาพพลาสติกต่างๆนะครับริ้วรอยจากการใช้งานมีบ้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับรถคันนี้นะฮะกุญแจครบ2ดอกเลยนะครับนี่นะครับ1 2และสิ่งสำคัญนะครับผม คู่มือบุ๊กทุกอย่างอยู่ครบนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนี่ คู่มือการรับประกันและการบำรุงรักษามีนะครับผมอุปกรณ์ครบแน่นๆเลยรอยเม็ดอาร์คนะครับกลมเรียงสวยเดิมจากโรงงานนะครับสันประตูต่างๆเดิมนะครับไม่เคยมีการเคาะไม่เคยมีรอยเคาะใดๆทั้งสิ้นนะครับแก้มด้านซ้ายนะครับเดิมนะครับไม่เคยมีรอยไขน็อตออกมานะฮะประตู เดิมสนิทนะครับไม่มีรอยไขสภาพทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะครับรถสวยมากๆเลย นี่ครับมาต่อประตูหลังนะครับผมหลังซ้ายนะครับสภาพแผงประตูมีริ้วรอยบ้างเพียงเล็กน้อยนะครับสภาพเบาะหลังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับยังตึงปีกเบาะไม่ยับไม่ย้วยนะครับรอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยเดิมจากโรงงานนะครับผม ล้อหลังซ้ายนะครับแม็กลายเดียวกันอยู่แล้วนะครับผมยางไซส์เดียวกันปีเดียวกันทุกอย่างนะครับสภาพล้อแม็กไม่มีริ้วรอยของการเบียดนะครับสติกเกอร์ Prerunner อยู่ครบนะครับ มาต่อที่ด้านท้ายนะครับนี่ด้านท้ายนะครับนอกจากไฟหน้ากระจังหน้าที่มันเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับผมยังเป็นไฟท้ายด้วยนะครับนี่รุ่น Minor Change ไฟท้าย Vigo Champ มันจะเป็นทรงนี้นะครับผมและเป็นสีแดงกับขาว นี่มันเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนของ Vigo Champ เลยนะครับไฟเบรกดวงที่3มีมาให้นะครับที่ฝาท้ายนะครับมือเปิดเป็นแบบโครเมียมแบบเดียวกับมือเปิดประตูด้านหน้านะครับ นี่ครับสัญลักษณ์ Vigo Champ อยู่ตรงนี้นะครับด้านท้ายนะครับตะเข็บเดิมทุกอย่างนะครับกระบะรถไม่มีโดนท้ายนะครับสภาพน็อตฝาท้ายไม่เคยมีรอยไขใดๆทั้งสิ้นนะครับแม็กไลเนอร์นะครับมีริ้วรอยจากการใช้งานจากการขนสัมภาระอยู่แล้วนะครับแต่ไม่แตกไม่บิ่นไม่อ้าไม่กรอบใช้คำนี้เลยครับผมสมบูรณ์นะแต่มีริ้วรอยปกติเราแล้วครับรถใช้งาน ด้านท้ายนอกจากนี้ยังมี นี่ครับผมกันชนท้ายนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับอันนี้กันชนเดิมติดรถจากโรงงานนะครับพร้อมแผ่นกันลื่นด้านบนเป็นพลาสติกสีดำอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับริ้วรอยก็มีบ้างเพียงเล็กน้อยแต่ไม่แตกไม่ฉีกใดๆทั้งสิ้นนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบทั้งสองฝั่งนะครับ ล้อหลังขวาก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีรอยเบียดใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ครับผมอยากให้ดูตรงนี้ก่อนนะฮะนี่ครับไล่ฝ้ามีนะครับเสาอากาศจากโรงงานมีนะครับ อุปกรณ์นี่ครบมากๆรอยเม็ดอาร์คประตูนี้ก็กลมเรียงสวยเดิมๆจากโรงงานนะครับรอยเม็ดอาร์คไม่เคยมีการทำใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แผงประตูอยู่ในสภาพที่ดีสมบูรณ์มีริ้วรอยบ้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ กระจกเดิมนะครับเดิมทุกบานเลย รอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยเดิมจากโรงงานนะครับถือว่าสมบูรณ์เลยทีเดียวนะดูซิ ดูนะครับแก้มหน้าขวาก็ไม่เคยมีรอยไขนะครับประตูด้านขวาก็ไม่เคยมีรอยไขสติกเกอร์ต่างๆทุกอย่างอยู่ครบนะครับเดิมๆเลยกระจกมองข้างเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ กระจกฝั่งคนขับเป็นแบบลงออโต้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันหน่อยซิว่าภายในเครื่องยนต์ของเจ้า Vigo Champ คันนี้สภาพเป็นยังไงบ้าง พลาสติก ปิดฝาเครื่องพลาสติก กล่องฟิวส์พลาสติก กรองอากาศอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานหรือเปล่านะฮะนี่ครับเอกลักษณ์ของ Vigo เลยครับอินเตอร์ดูด้านบนนะฮะและสกู๊ปดักลมนี่มันเท่มากๆครับสกู๊ปบนฝากระโปรงเนี่ย ในยุคที่เปิดตัวมาเนี่ยเป็น Vigo เป็นเจ้าแรกนะครับที่มีสกู๊ปอยู่ด้านบนผมว่ามันเท่นะ นี่ครับ เครื่องยนต์ 2,500 cc Common Rail D4D นะครับผมอินเตอร์คูลเลอร์ดูแก้มซ้ายแก้มขวานะครับรอยน็อตไม่เคยมีการไขใดๆทั้งสิ้นนะครับค้ำฝากระโปรงเดิมๆไม่มีรอยไขแก้มขวาไม่เคยมีรอยไขคานหน้าเดิมซับในเดิมนะครับผมพลาสติกต่างๆที่อยู่ในห้องเครื่องนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่แตกไม่กรอบเลยนะครับผม โห สวยมากๆนะครับฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับแผ่นเพจจากโรงงานอยู่ด้านนี้นะครับไม่เคยมีรอยแงะและยิงใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับสติกเกอร์มอกอยู่ ถือว่าสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับสำหรับ Vigo คันนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันก่อนครับออปชั่นมีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันที่ภายในนะครับเจ้า Vigo Champ คันนี้ ออปชั่นไม่เยอะอยู่แล้วครับรถใช้งานนะวิทยุเดิมๆจากโรงงาน ใช้งานได้ปกตินะครับเสียงไพเราะเพราะ <laughs> ลำโพงไม่มีแตกนะครับ สวิตช์เปิด control แอร์อยู่ตรงนี้นะครับผม ปรับแรงดันน้ำยาแอร์ นะครับสภาพคอนโซลเนี่ยพลาสติกต่างๆนะฮะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับมีริ้วรอยบ้างเพียงเล็กน้อยนะครับผมนอกนั้นถือว่าโอเคเลย ช่องใส่สัมภาระ อันนี้เมื่อกี้ให้ดูแล้วมีครบทุกอย่างสมบูรณ์ นะครับช่องต่อ USB อยู่ด้านนี้นะครับไลไฟอยู่ตรงนี้นะครับที่จุดบุหรี่มีครบนะครับสภาพพลาสติกต่างๆตรงคอนโซลกลางอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มีริ้วรอยบ้างเพียงเล็กน้อยนะครับเกียร์ manual 5 speed นะครับผมเบาะเป็นไงสภาพเบาะนะครับปีกเนี่ยฮะไม่ล้มนะฮะยังตึงอยู่เลยนะครับ รถใช้งานมา 52,000 โลหลังคามีรอยบ้างเพียงเล็กน้อยนะฮะก็สปากันแล้วเนี่ยออกและเรียบร้อยก็ถือว่าไม่ได้สกปรกไม่ได้เลอะเทอะอะไรมากมายนะครับ นี่โอเคใช้งานได้ปกติทุกๆอย่างนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้าวีโก้คันนี้นะครับผมบอกเลยนะ สภาพดีมากๆนะครับเราดูกันตั้งแต่เริ่มแต่ภายนอก แล้วดูกันที่ภายในดูห้องเครื่องกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมแนะนำเลยครับถ้าหากหารถใช้งานอยู่1คันนะครับเป็นแบรนด์ตลาดนะครับผมและ ราคาที่สมเหตุสมผลนะและอะไหล่หาง่ายมากๆนะฮะสภาพดีแบบนี้นะครับผมแนะนำเจ้าวีโก้ปี 2013 หน้าแชมป์คันนี้เลยนะครับขนสัมภาระก็ได้นะครับรถ4ประตูมันเป็นรถอเนกประสงค์อยู่แล้วครับนั่งก็สบายขนของก็ได้นะครับผม หากสนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับที่ Line @โปรรถบ้านนะครับหรือแฟนเพจเพจโปรรถบ้านหรือใจร้อนนะฮะโทรมาเลยครับผมเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับผม ในยุคปัจจุบันครับซื้อรถออนไลน์ง่ายนิดเดียวนะครับผมหลังจากดูคลิปนี้จบแล้วผมถ่ายคลิปให้ดูทุกซอกทุกมุมดูตะเข็บดูรอยเม็ดอาร์คดูคานหน้าดูฝากระโปรงดูแก้มหน้านะฮะรับประกันเครื่องเกียร์สมบูรณ์พร้อมใช้งานประวัติศูนย์ทุกระยะนะครับสบายใจได้เลยหลังจากดูคลิปนี้จบ โอนจองมาได้เลยครับผมนะเราอยู่ห่างไกลกันในยุคโควิดแบบนี้นะครับโอนจองซื้อจัดไฟแนนซ์ก็เตรียมเอกสารให้พร้อมนะครับเดี๋ยวผมส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ ไปเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่บ้านครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนที่ใดของประเทศไทยผมมีบริการให้ถึงที่นะครับผมเตรียมเอกสารให้พร้อมเสร็จเจ้าหน้าที่เซ็นไฟแนนซ์อนุมัติภายใน30 นาทีนะครับบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านท่านครับผมซื้อสดก็ง่ายครับโอนเงินมาเดี๋ยวผมก็เอารถไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยครับผม นะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะฮะก่อนจากกันไปนะครับฝากเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดไลค์กดสั่นกระดิ่งนะฮะหรือกด Subscribe นะฮะ ฝากกดไลค์กดสั่นกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมและพี่ๆจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆจากทางผมนะฮะรับรองครับมีรถสวยๆมีโปรโมชั่นดีๆมาให้พี่ๆทุกวันเลยครับรถเข้าใหม่ทุกวันสภาพสวยทุกคันครับผมสำหรับวันนี้นะครับโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าเดี๋ยวผมแถมนะครับฟิล์มใหม่รอบคันเลยแถมให้ฟรีไปเลยครับและบริการส่งรถฟรีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ